สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องพีรวัส ฟลุ๊คอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาโชว์การใช้แอปที่ เป็นจำลอง Windows สิบ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถโหลดโปรแกรม เหมือน Windows สิบ ได้นะครับ มันก็เป็นแอปเฉยๆนะครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ แค่ตั้งค่าให้มีเมาส์ โผล่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเมาส์มันก็ไม่เหมือนนะครับ อ่า เรามาทำให้ มีเมาส์กัน อ่า เราได้เมาส์แล้ว อ่า นี่ไงเมาส์ กดไปเลยนะครับ นี่ไงครับเมาส์ ผมไม่ได้ใช้คอมช่วยนะครับ วันนี้ผมเลื่อนปกติ แต่ว่ามันอัดหน้าจอมันจะไม่เห็นนะครับ <laughs> ก็ได้งานง่ายครับ เลื่อนเมาส์ก็ยากอยู่ เนี่ยครับ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ออกเหรอ เดี๋ยวมันจะมี การออกได้ด้วยนะครับ พอออกจากแอปนี้มันเหมือนแบบว่าปุ่มโฮมถ้าเกิดกดที่แอปอันนั้นใช่ครับ เดี๋ยวก่อน มันมีฟังก์ชันอะไรคล้ายกับ Windows สิบ ยกเว้นแผงการแจ้งเตือน แผงการแจ้งเตือนให้เราปัดข้างบนลงมาเอง ครับ อ่า แคปหน้าจอนึกผมนึกว่า จะแคป ได้ ไม่เหมือน Windows สิบมันก็อย่างนี้แหละครับ ดู มันมีโฆษณาด้วยนะครับ ผมนึกว่ามันไม่มี ผมก็เลย กดมั่วไปเลย อ่า เราจะลอง กด อะไรไปนะครับ ผมคิดว่ามันตั้งค่าได้ปกติมันไม่ได้ครับ ปุ่มปิดก็คือปุ่มกดไปที่การตั้งค่านะครับ ครับอ่า ผมไม่รู้ผมเข้าอะไรมานะครับ มันก็มีโฆษณา บ้างนะครับ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แค่เล่นโชว์เฉยไม่มีอะไร